สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม All New ปี สิบสอง นะครับ Highlander ถอดคอนโซล นี่ ถอดคอนโซลหรือตู้แอร์นะครับ หนูเข้านะ หนูมันเข้าไปทำรังนะครับ กัดเข้ามาแล้วก็เข้าไปในตู้แอร์ เอากระดาษทิชชู่เป็นม้วนๆเข้าไปเลย นะครับ เนี่ยกระดาษนี่เนี่ย เนี่ยของเจ้าของนะเนี่ย ใส่ไว้ในเก๊ะนะครับ มันก็ดึงเข้าไปเลย <laughs> เออ แล้วก็นี่ครับ กัด สายไฟ โอ้โห มันสุดยอดมากเลย อืม มันกัด มันเหมือนกับว่ามันเข้ามามันออกไม่ได้ มันกัดนี่ออกไปหรือไม่ก็อาจจะเข้ามาด้านข้างนะครับ แต่มันเข้ามาด้านหลังในบันไดไม่ได้นะ ผมส่องดูแล้ว เข้าในบันไดไม่ได้นะครับ นอกจากเข้ามาตรงช่องระบาย หรือไม่ก็อาจจะกัดเพื่อจะออก แต่สายไฟมันอยู่ข้างในเนี่ย หรือว่ามันคงมุดเข้าไปนะมันคงมุดเข้าไปแล้วก็กัดสายไฟขาดมันจะหาทางออกนะครับ ออกไม่ได้ เนี่ย กั้นตะแกรงไว้เลยเนี่ย มันกัดเข้าทางเนี้ย ตัวก็เท่ากับรูมันนะครับ ตัวมันพวกหนูหลิงหนูอะไรเนี่ย มา <laughs> นี่นะ โอ้โห สุดจัดเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผง เปลี่ยนแผงนะ เพราะว่าไหนๆก็รื้อแล้วนะครับ แผงเดิม โอ้พระเจ้าจอร์จ เดี๋ยวเปลี่ยนแผงให้เขาไปเลยนะครับ วันนี้ก็มีอะไรทำรถตู้ไปคันนึงนะครับทำรถตู้คันนึงเปลี่ยนลูกรอกตัวดันนะครับ เปลี่ยนลูกรอกตัวดันอยู่ไหนวะเนี่ย ตัวดันลูกลูกรอกตัวเล็กตัวใหญ่ เปลี่ยนยางหิ้วเกียร์นะครับ ยางแท่นเกียร์ เนี่ยไอตัวดันตัวเนี้ย เนี่ยครับ เปลี่ยนใหม่ มันมันเอ็นเห็นไหมมันอ้า ตรงนี้มันชิดเห็นไหม นี่ตรงนี้มันก็เลื่อนแล้วไม่กลาง พอเราใส่สายพานเข้าไปนะครับ สายพานมันจะหลุดออก ไอ้ลูกรอกตัวใหญ่มันไปไหนวะเนี่ย นะครับ เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนสองตัวนี้ นะครับ ตอนแรกผมให้เขาซื้อตลับลูกปืนมา อัดเอานะ ทีนี้ ไปที่ร้านร้านเขาจัดของแท้มาให้เลยนะครับ ทั้งหมด ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็แท่นเกียร์เนี่ยนะครับ ยางหิ้วเกียร์นะครับ มันขาด เปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนซีลคอหน้า เปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงนะครับ นี่ไอ้พวกนี้เก็บเอาไว้ เวลามันหาหายาก เนี่ยเวลาเราทำหายเนี่ยมันจะหายาก เนี่ยไอ้ตัวรองเนี่ยครับรองลูกปืน โอ้โหนี่ หายไปไหนอีกอันละ นี่อันหนึ่ง อันหนึ่งนี่ตัวรองอยู่นี่ฮะ เนี่ยเข้ามาก็จะมีตัวอุดมาเลยกันหลุด ก็เปลี่ยนเนี่ยครับอันนี้ตัวนี้ก็สองพันกว่านะของแท้นะครับ เขาซื้อมาแล้วเจ้าของไปซื้อมาเองนะครับตัวนี้ก็น่าจะหลายร้อยอยู่ของแท้เหมือนกัน นะครับ น่าจะหลายบาทอยู่เลย แล้วก็ ทำเสร็จมาแล้วไปแล้วนะครับ เสร็จมาแล้วไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คัมรี่คัมรี่ คัมรี่ เอ ซี วี สี่สิบ ก็เปลี่ยนบูชปีกนกเห็นไหม นี่สามคันนะวันนี้ หนึ่งสองสาม สามคัน คันนี้ก็รื้อตู้แอร์มาแล้วนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เปลี่ยนแผงประกอบแล้วก็ เอาตะแกรงนะครับตะแกรงเหล็กเนี่ยตะแกรงแบบนี้แหละเนี่ย เนี่ย ตะแกรงแบบนี้นะครับมาตัด ตัดแล้วก็ จะไม่ไม่ปิดไม่ปิดรูนะเพราะว่ามันเป็นระบบออโต้นะครับ มันเป็นระบบออโต้ก็มันจะมีการที่เราเอาลมข้างนอกมาหมุนเวียนด้วยแต่ตัวนี้มันกัดเยอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำนะครับ พรุ่งนี้ต้องนั่งทำเนี่ย มันกัดโบเลย <laughs> เนี่ยตัวลิ้นลิ้นปิดลมเนี่ยมันกัดโบเลยเนี่ย เนี่ยนะครับ เรื่องของหนู หนูก็น่าจะตัวเล็กๆนะครับ รู้แค่ไหนก็เท่านั้นแหละ เนี่ย เอออีกอันอยู่ไหนวะ เออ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  เนี่ยด้านเนี้ย ด้านที่เป็นรูฮีเตอร์อะ อยู่ไหนหนอ อึ๊บ ฝั่งที่เป็นฮีเตอร์เนี่ยครับ เนี่ยที่เป็นรูฮีเตอร์ที่โผล่ไปหน้าห้องเครื่องเนี่ยที่มีฟองน้ำกั้นอยู่ มันจะคู่อยู่ตรงคู่กับวาล์วเลยเห็นไหมเนี่ยนะ เนี่ยมันกัดเนี่ยก็ตัวมันเท่านี้นะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณนิ้ว ความอ้วนนะก็ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วกว่ากัดแทะเข้าไป อืมอันนี้ก็ขยันหลุดเอา แผงก็จะเป็นเดนโซ่นะ แผงแบบนี้จะเป็นเหมือนเดนโซ่เลยนะครับ อืม เนี่ยมันจะรั่วแล้วแหละเพราะว่าถ้าตรงเนี้ยมันสะสมนะครับนี่ชื้นนะครับ ทำปีเลย โอ้โห <laughs> เนี่ยครับมีทั้งขนนก พอระบบเราเปิดแอร์ออโต้เนี่ย ถ้ามันไม่มีตะแกรงนะครับ มันไม่มีไส้กรองเนี่ย รุ่นนี้ก็ไม่มีกรองแอร์นะ ไม่มีกรองแอร์นะครับ เนี่ย เนี่ยเผลอได้ไปซื้ออันนี้มาใหม่ทั้งอัน เดี๋ยวไปดูของเก่าดีกว่ามีขายเปล่า แล้วก็เนี่ยไม่มีกรองแอร์นะปีสิบสองกรองแอร์ไม่มี ต้องมาผ่าเอานะครับต้องมาตัดผ่าแล้วก็ซื้อฝามาใส่ เออวันนี้ไม่มีเพลงเว้ย <laughs> ใส่เครื่องเสียงไหม้ไปแล้วมั้ง เวลาเปิดนี่เปิดทุกวัน สะใจยี่สิบเปิดทุกวันอะเพลง วันนี้สงสัยฟังจนเบื่อแล้ว เงียบกิ๊บ เปิดทั้งวัน เอ่อขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะวันนี้ไม่มีอะไรเลย งาน สามคัน รถตู้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูมากมายนะครับ ห้าโมงแล้ว แค่นี้แหละ นี่เรื่องของหนู เรื่องของหนู เรื่องของหนูพี่จะรู้ไหม อันนี้สายเป็นสายประตูนะครับ สายประตู เนี่ย ไม่รู้ช็อตไปหรือยัง ถ้าถ้าถ้ามีการกดเนี่ย แล้วสายโดนกันก็ช็อตนะครับ น่าจะเป็นสายประตูขาดหมดเลย ขาดประมาณสองนิ้ว นี่ เศษร่วงอยู่นี่ ดูเขาดูดูดูเธอทำ <laughs> กัดกระจุยกระจายนะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ